สวัสดีครับนะครับวันนี้พามาดูรถขุดนะครับโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง เก่าญี่ปุ่นนะครับรถสวยสภาพดีนะครับคันนี้เก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเป็นรุ่น เอ็ม อาร์ ทู นะครับตัวนี้เป็นรถขุดขนาดไซส์สามตันนะครับสามตันครึ่งอ่าบูมตรงนะครับ boom arm เดิมจากญี่ปุ่นปุ้งกีขนาดห้าสิบเซนติเมตรนะครับอ่า boom arm เดิมสายไฮดรอลิกดีนะครับตัวบูมตัวบูมตัว arm ไม่มีแตกไม่มีร้าวกระบอกดีทั้งหมดนะครับ สามสี่ กระบอกนะครับพร้อมใบมีดมีใบมีดด้านหน้าด้วยนะครับใบมีดอยู่ด้านล่างนะฮะใบมีดด้านหน้าครับตัวนี้คอสวิงบูมได้นะครับรถขุดไซส์โคมัสุสามสิบ เอ็ม อาร์ สอง ขนาดสามตันตัวนี้ control สั้นนะครับปั๊มนิ้วอ่า control สั้นปั๊มนิ้วแล้วก็เป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับตัวนี้เดิมแท็กยางนะครับช่วงล่างเดิมดีมากสวยมากครับเดิมเลยแท็กยางใครต้องการเปลี่ยนแท็กเหล็กก็เปลี่ยนได้เลยนะครับตัวรถเป็น body ท้ายสั้นตูดกลมปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ขึ้นไปนะครับตัวนี้อ่านะครับเครื่องยนต์รุ่นใหม่เทียบเท่าป้ายแดงของเราแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาเปิดมาดูตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ท้ายสั้นสวยๆเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับสามสูบรุ่นใหม่นะครับ สาม ดี แปด อะไรเนี่ย แปด สี่ อี นะครับ สาม ดี แปด สี่ อี นะครับเปิดแฟลชนิดนึง อ่าครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ สาม ดี แปด สี่ อี ครับเลขเครื่อง แปดพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับก็ตัวนี้ใช้ได้ครับตัวนี้เปลี่ยนโมเล่ขนาดเล็กเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเล่ขนาดเล็กเรียบร้อยแล้วใบพัดเดิมจากญี่ปุ่นนะครับก็สวยๆความร้อนของเครื่องยนต์ปกติแน่นอนนะครับปกติแน่นอนเดี๋ยวผมเปิดดูตัวนี้อ่า อ่าครับด้านหน้าแพนมานะครับก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับเอ่อหม้อน้ำของเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นอลูมิเนียมรุ่นใหม่ขยายหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วความร้อนรุ่นนี้ถ้าขยายหม้อน้ำแล้วขึ้นแค่หนึ่งส่วนสี่ แค่นั้นเองไม่ขึ้นเยอะนะครับอ่าตัวนี้ขยายหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดิมจากญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็นตัวหลังคานะครับสวยๆนะครับท้ายสั้นน่าใช้ครับช่วงล่างเดิม เอล ดี ปั๊มดีตัวเดิมดีนะครับสวยๆจากญี่ปุ่นอ่าโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับถ้าใครสนใจรถขุดเก่าญี่ปุ่นโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง คันนี้นะครับอ่าราคาไม่แพงมากต่อรองได้ สี่แสนสามหมื่น บาทแล้วก็โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ นะครับ เรียนเชิญได้นะครับก็ทดลองรถได้รถดีเร็วแรงระบบว่องไวครับปัญหาพวกระบบไฮดรอลิกเราจัดการได้หมดนะครับแต่รถญี่ปุ่นแท้ใช้นานๆสามปีห้าปีสบายๆนะครับพบกันนะครับเจนแทรคเตอร์กาญจนบุรีนะครับก็ทดลองรถได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ